ไม่ได้เลี้ยงลูกตัวเอง ป้าหยวนสุดๆกับมดดำ ออกไปกี่ครั้งก็กลับมาเพราะรัก ชีวิตเหมือนละครไม่ได้เลี้ยงลูกตัวเอง มดดำลั่นถ้าไม่มีเขาหนูตายนะ เปิดใจผู้หญิงที่เลี้ยงมดดำมาตั้งแต่แบเบาะ ครั้งแรกในวัย 3 เดือน ป้าหยวนแม่บ้านของมดดำคชาภา และเป็นพี่เลี้ยงที่เลี้ยงมดดำตั้งแต่แบเบาะ มาเปิดใจในรายการสามแซ่บ โดยมดดำเผยว่าป้าหยวนมีลูกอายุเท่ามดดำ ตอนนี้ลูกเป็นตำรวจด้วย ชีวิตเหมือนในละคร นางไม่ได้กลับไปเลี้ยงลูกตัวเอง เพราะเลี้ยงมดดำมาตลอดป้าหยวนบอกเช่นกันว่าลูกก็พยายามมาพากลับไปบ้าน แต่ป้าหยวนก็กลับมาเพราะเป็นห่วงมดดำและรักมาก เขาก็รักพี่หยวนเหมือนกัน มดดำยังบอกอีกว่าตอนมดดำเมามากวิ่งแก้ผ้าไปหน้าปากซอย นางเป็นคนเดียวที่วิ่งเอาผ้าไปห่มพากลับมา ป้าหยวนเล่าเหตุการณ์ตอนนั้นว่าถามมดดำไปไหน วิ่งแก้ผ้าไม่ใส่อะไรเลยออกไปปากซอย เขาเมามากก็วิ่งเอาผ้าไปห่มเขา แล้วปู่ย่าเขาก็มาถามว่าเจอวีรกรรมมดดำก็เยอะ ดื้อก็ดื้อ เคยคิดลาออกไหม ป้าหยวนบอกว่าไปหลายรอบแล้ว เขาก็ตามกลับมาอีก หลายรอบ แต่มันสุดๆแล้ว อารมณ์เขาไม่อยู่เป็นสุขเลย พุ่งพ่านอารมณ์นู่นนี่ เมื่อถามมดดำว่ามีอะไรก็มาลงกับป้าหยวน มดดำยอมรับว่าก็ลง ก็เป็นคนเดียวที่ตื่นมาก็เจอ ตื่นมาจนเข้านอน ต้องป้าหยวนคนเดียว กับข้าวก็กินของเขาคนเดียว งานเสร็จดึกแค่ไหนก็ต้องไปกินข้าวบ้านล่าสุดมาออกรายการสามแซ่บ คราวที่แล้วนางดีใจทำแกงเผ็ดเป็ดย่างมาแล้ว หนุ่มกรรชัยชอบ นางก็ตื่นมาย่างเป็ด ควันก็เต็มบ้าน มดดำโวยป้าหยวนอีก นางก็น้อยใจ วันดีคืนดีทะเลาะ เขวี้ยงของไปโดนนาง ลูกเขามารับแม่เขากลับบ้านเลยนะ บอกแม่เขาอย่าไปอยู่บ้านคนอื่นเลย มาอยู่บ้านเราดีกว่า ป้าหยวนบอกว่าลูกบอกให้ไปอยู่บ้านเรา อยู่ได้อาทิตย์เดียวเป็นห่วงมดดำ ห่วงบ้านนี้ไม่มีใครอยู่ ห่วงมดดำไปทำงานไม่มีข้าวกิน ถามป้าหยวนว่าอยู่กันมา 40 ปี มดดำดีตรงไหน ป้าหยวนยอมรับว่าเขาเป็นคนแข็งแกร่ง ดูแลบ้านดูแลทุกคน ขาดเขาก็ไม่ได้ ไม่อยากให้เขาเป็นอะไรมาก ป่วยได้แต่ตายไม่ได้ เพราะมดดำดูแลคนในบ้านหลายชีวิต มดดำรับผิดชอบ ไม่ใช่ญาติพี่น้อง แต่เป็นลูกน้องเยอะแยะ คนสวนเขาให้ทุกสิ่ง มีอะไรก็ให้ ให้กินให้สตางค์ให้ทอง เขามีน้ำใจเผื่อแผ่ลูกน้องทุกคน ป้าหยวนเปิดใจถึงมดดำที่รักมาก มดดำเผยอีกว่านางก็เป็นทุกสิ่งดูแลบ้านทุกเรื่อง ปกตินางอยู่กับย่าตลอด เพิ่งมาไม่มีย่าปี2ปีนี้ พร้อมโชว์ทองที่แขนป้าหยวน ย่าให้ไว้เส้นใหญ่ด้วย ส่วนเหตุการณ์ซึ้งๆ มดดำเผยว่าถ้าเราไม่กลับนางก็ไม่นอน นางจะเห็นเราเป็นเด็กน้อยตลอดเวลา ปลาคาร์ฟตายดอกไม้ไม่ออกดอกก็เป็นเรื่องใหญ่ของนางแล้ว ถามว่าวันนี้ถ้าป้าหยวนลาออก มดดำบอกเลยว่าหนูตายนะ หนูว่าหนูตาย คนที่เราร้องไห้ได้ มีสักกี่คนที่อยู่ตั้งแต่เรายังไม่เดิน ถามว่าบอกรักบ้างไหม มดดำเข้าไปสวมกอดป้าหยวน พร้อมบอกว่าบอกตลอดให้นางแข็งแรง ให้ไปหาหมอ ด้านป้าหยวน เผยนาทีย่าฝากฝังมดดำว่า ย่าไปแล้วฝากดูมดดำหน่อย ดูมดดำให้ถึงฝั่งนะ ตั้งแต่เด็กดื้อมาเป็นเสาหลักดูแลคนในบ้าน ป้าหยวนบอกว่าภูมิใจมดดำที่เขาเป็นมดดำจนถึงทุกวันนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด